สวัสดีค่ะสี่หนุ่มของพี่แอมมี่นะ มาวีซ่านะคะ วันนี้โรงงานจักรยาน Giant นะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยว่ามาจากจังหวัดอะไรกัน คนแรกเลยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับธนากรนะโดมครับ
จ้ะ
มาจากสุโขทัยครับ
หนุ่มสุโขทัยอู้เหนือได้ก็
พูดได้ครับ
อู้ได้กับพี่แอมมี่เลยเนาะ <laughs> อันนี้คือคนเหนือเหมือนกันนะจ้าอ่ะอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
สวัสดีครับชื่อคณิตครับมาจากสุโขทัยครับ
คณิตอู้เหนือได้ก็
อู้ได้ครับผม
อู้ได้พี่แอมมี่มีเปื่อนแล้วสองคน <laughs> อีกคนนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเฉลิมชัยครับ มาจากหนองคายครับ
ค่ะหนุ่มหนองคายโอเคแล้วก็คนสุดท้าย
สวัสดีครับผมสุธีเดียวครับ มาจากหนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพูนะคะนี่นะคะ สี่หนุ่มนะคะมาสแกนวีซ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาไปวีซ่าไปสถานทูตไต้หวันนะคะเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านได้แล้วเจอกันอีกที นะคะระบุคร่าวๆบินวันที่8นะ ก็จะให้เข้ามาบริษัทประมาณวันที่6นะคะ โอเคบ๊ายบายหน่อย <laughs>
เดี๋ยว